เราอยู่ที่บ้านไทยนิยมตำบลบากใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์สวนไร่สกุลไทยสวัสดีพี่ป้อมครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไหนมื้อนี้ เปิดได้จักมื้อละสวนนี่
เปิดเปิดเป็นทางการในแต่วันที่หนึ่งค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองมื้อนี้วันที่สามเนาะ
ค่ะเมื่อวันที่สามค่ะ
อืมนะครับเปิดเปิดถึงมือจักมืออีกจักมือคาดว่า
อ่าฮอดวันที่เก้าค่ะ
เอาเอาวันที่เก้า
ค่ะฮอดวันที่เก้า
คือจังหวะหอมที่เก่าครับชั้นสิบสิบเอ็ดมาได้ไหม
เป็นหยังจะฮอด
อ่า มาได้ค่ะสิบสิบเอ็ด สิบสิบเอ็ดขึ้นไปก็มาได้ค่ะแต่หนึ่งถึงเก้าเพราะอะไรคะเพราะว่าลูกๆเขาจะเอาช็อกโกแลตมาวางด้วย
อืม อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ช็อกโกแลตเอช็อกโกแลตจากโกโก้
แต่ว่า
ใช่ค่ะ
มันมีช็อกโกแลตจากโกโก้
ค่ะ
เนาะอันนี้ทุเรียนตามที่เห็นครับเป็นทุเรียน
แม่นค่ะ หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะครับคล้ายๆรสชาติคล้ายๆกับอันทุเรียนสีเกตเนาะ
จ้ะ ประมาณนั้นค่ะ
เชือก
ประมาณนั้น
เขาพนมดงรักเพราะว่าโซนนี้มันก็อยู่หม่องเดียวกัน
จ้ะ ส้นส้นเสือเขาคือกัน
อ่าหน้าสวนมันขายโลจักบาท
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันทางพี่ทางพี่เพิ่นเป็นเป็นรับไปขายเดี๋ยวเบิ่งกันว่าถ้าถ้าไปร้านร้านเพิ่นว่าร้านหยังนี่
เอิ้นว่าอันนี้แพงค่ะ
อันนี้แผงแผงทุเรียนหยังเนี่ยมา
แผง
แพงนี่ค่ะ
แผงของของของใดนี่
ครับครับหมูของหมูแม็กทุเรียนครับ
หมูแม็กทุเรียน
ของหมูแม็กหมูแม็กทุเรียนอ่า
จ้ะ
มีทุเรียนซิ่งด้วย
อ่ะ
มีทุเรียนซิ่ง
อันนี้ทุกปี
อืม
ทุกปีอ๋อ
ทุกปี
มาเอาประจำครับส่วน
มา
ขาประจำ
นี้ทุเรียน
ประจำทุกปี
เออ
อัน
จ้ะ
ถ้าอยู่
นี้ก็มาคุยกันเนาะอันนี้ราคาก็มาคุยกัน
อืม ค่ะ
อ๋ออยู่ปราสาทเนาะเนาะ
ครับอยู่อำเภอปราสาท
จ้ะอยู่ประสาท
ถ้าบ่อยากมาแถวพุ่นถ้าอยากเป็นสวนทุเรียนของนี่มองของแขกอะหมูแม็กสวนทุเรียนเพิ่น
จ้ะมี
เพิ่นกำลังสิละไปนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
พุ่นละพุ่นละเต็มรถเลยพุ่นเห็นไหมครับพุ่นมาเบิ่งมาเบิ่งหน้ารถเอามาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งอ่ะเจ้าของทุเรียนพี่ป้อมนั่น เห็นบ่นี่เพิ่นกำลังสิเอาไปนะครับโอ้โหของแท้คือกันเนาะไอ้แผงนี่มันครับเนาะ
แผงนี้แผงนี้ทำมาทุกปี
อืมของนี่แผงนี่ของของ
ทุกปีครับ
มาทุกปี
มาทุกปี
แสดง
นี่ครับ
จ้ะ
ว่าทุเรียนสกุลไทยก็เอาไปแผงนี้ก็ได้
แผงนี้ก็ได้ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะ
อ่า ไป แผงนี่บ่แม่นอร่อยเหมือนกันอร่อยคือกัน
อ๋ออร่อย
ไม่อร่อยคือกันมันบ่เหมือนกันละมันคือกันเลย
อร่อยเออแมนแซ่บคือกันค่ะแซ่บคือกัน
เพราะว่าสวนเดียวกันนะครับเนาะ
แมน
อืม
นะคะ
อืม
การันตีให้ครับ
การันตีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
การันตีเลย
ใจที่ขายมาเนาะ
ลูกค้าประจำ
ตั้งแต่ขายมากครับ
ไม่แมน
อ๋อ
ไอ้ส่วนนี้นี่ส่งบ่ค่อยงามดอกแต่นี่เนื้อ
อืม
รสชาติเนาะพี่บอก
เนื้อ แมนคุณภาพเน้นเน้นตรงนี้
คุณภาพเนาะ ต้องถามคนขายนะเพราะว่าคนขายเราสิหัวไปจากไหนมันบ่
ใคร
แมน
ใครไม่อยากมาถึงสวนก็ไปที่ร้านนี้เนาะ
อ๋อ
ร้านโมแม็ก
อืม
โมแม็ก
ค่ะ
หมูแม็ก
โมแม็ก
โมแม็ก
ทุเรียนครับอำเภอปราสาท
ตั้งอยู่อำเภอปราสาทนะครับ
อำเภอปราสาท
อยู่อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาท
มีออนไลน์บ่มีออนไลน์บ่
ออนไลน์ก็มีครับ
ออนไลน์ก็มีเขาไปเบิ่งได้หมูแม็กทุเรียนซิ่งอ่ะเขาไปเบิ่งสวนของไร่สกุลไทยเนาะของพี่ป้อมเนาะ
ค่ะ แมนจ้ะแมนแมน
อืมก็ประมาณนี้ถ้ามาหน้าสวนมันก็สิได้เดินถ่ายรูปถ่ายหยังนำ
อ่ะไปไปอยู่ในสวนแบบไป
จ้ะ
เอาโอเคได้เบิ่งในสวนกันบัดนี้
ในสวนเนาะ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหมูแม็กครับผม
จ้า
ดูทุเรียนเด้อ อ่ะอ่ะมาดูด้านนี้กันต่อครับ
จ้าไปรอต้นมะม่วง
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นบ่นี่
จ้า แม่นตัวนี้ขึ้นรถไปบ่ได้
อืม อ๋อขึ้นรถไปบ่ได้
ขึ้นรถไปบ่ได้
ต้อง
เอาขึ้นรถเฮาก็ได้เอาขึ้นรถเฮาก็ได้
ต้องมาเอาอีก มาเอาอีกเที่ยวหนึ่งมาอีกเที่ยวหนึ่ง
มันหนักหนักหนัก
<laughs> สิเป็นประมาณนี้
เอาเรามาดูสวนเนาะ
อ่ะมาเบิ่งด้านนี้ครับ ป้อมไอ้สวนทุเรียนพี่ป้อมนี่จักปีแล้ว
ปีนี้ปีที่หกค่ะวันที่ยี่สิบปีตุลานี่หก
คำว่าปีที่หกนี่หมายถึงมันตั้งแต่ปลูกมาแม่นบ่
ตั้งแต่ปลูก แมน
มันเริ่มออกหน่วยตอนจักปี
อ่าปีปลูก
สองปีที่แล้วมีลูกไหม
อ่า มีจ้ะ
อ๋อก็แสดงว่า
ปีนี้เป็นปีที่สาม
สองถึงสามปีใช่สองถึงสามปีถูกแล้ว
อ๋อพี่ป้อมเขาไปอยู่ทางพุ่นไหม
สามปีครึ่งสามปีครึ่งเอาลูก
อ่าเขาไปเบิ่งทางพุ่น สองสามปีอ่ะสามปีเครื่องเองนะเป็นหน่วย
สามปีครึ่งค่ะสามปีครึ่ง
โอ้
ต้นนี้ต้นนี้หกปี
นี่เบิ่งครับ ต้นนี้หกปีโอ
แมนต้นนี้หกปี
้
ทุเรียนหกปี
ไอ ทุเรียนหกปี
ทุเรียนหกปี
ขออนุญาตสอบถามมองนี้พื้นที่จักไรครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดไร่
แมน
ปลูกมาได้หกปีแล้ว
หกปีเต็มวันที่ยี่สิบเนี่ยมืออื่นมือฮื้อนี่
เริ่ม มืออื่นมือฮื้อนี่โอ้โหเริ่มเก็บตั้งแต่ปีที่สามครับเนาะ
แมน แมน
อืมนาสวนโลร้อยแปดสิบครับเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างซีบ่ค่อนข้างดอกทุเรียนรสชาติดีการันตีด้วยแผงสื่อเพิ่นเพิ่นรับสื่อมาเพิ่นก็สูงว่าสวนใดดีบ่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าบ่แก่จัดบ่ตัดแม่นบ่
แมน แมน
อ่าถ้ามีปัญหานี่เข้มให้เลย
สโล สโลแกนเขาคืออร่อยไม่ต้องลุ้น
อร่อยไม่ต้องลุ้นเลยเนาะ
จ้ะต้องแก่
ต้องลุ้น
กินทุกหน่วยนี่แซ่บทุกหน่วยนะครับ
แมนเมื่อนี้
ตามที่เห็นเลย
เมื่อกี้เขากินไปแล้วลูกลน
แม่นบ่
สุกค่า
ผมเห็นหล่น
เอ้า
ต้น
อยู่หน่วยหนึ่งหัน
เมื่อกี้เออเมื่อกี้ผมเห็นหล่นอยู่แต่ก็บ่มีปัญญาปอกกิน
อ่า อ่า
<laughs> จะสิปอกจังได
<laughs>
มันบ่คือบักเขียบบ่คือบักแอปเปิ้ลเนาะเห็นหล่นอยู่
แมน เมื่อวานเมื่อวานนี่ลูกลนเป็นเข่งสองเข่ง
อืม
เก็บไป
อืม
แสดงว่าไม่แปลกที่เราเห็นลูกมันร่วงตรง
ครึ่งราคา
อ๋อ
นั้น
ครึ่งราคา
แสดงว่าพี่ป้อมนี่คือหน่วยสุกคือแบบแกนี่คือแกขายเลย
แก่เลย
โอ้แล้วก็สิ
แบบสุกค่าต้นเนี่ยลูกค้าเดินมากก็หิวไปเลย
อืม แปลงสารแม่นบ่ผู้ใด
แม้นไปถึงพูดคิดหนึ่งครึ่งราคา
ผู้ใดอยากได้แบบนั้นเอาเมื่อกี้
ฮะ
ครึ่งราคา
เอาไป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 
งั้นเราไปไป
อ่า
เก็บเอาลูก
ไปเก็บตัวนั้นเลย
มันสิมีหน่วยเมื่อกี้เห็นหน่วยที่มันควันหลุดอยู่คาต้นเลยแน่นอนผู้นาย
ครึ่งราคา
แมนแมนแมน
แมน
อ่าโอเคครับผมถ้าผู้ใด
ครึ่งราคาไปถึง เขาไอ้น้องนู้เขาจะขายครึ่งราคา
อ่าโอเคครับกล่องเข้ามาไกลๆครับแล้วมาเบิ่งเจ้าของสวนกันครับโอเคนะครับถ้าผู้ใดอยากสิเข้ามาสวนทุเรียนนะครับบ่ห่างจากโตจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จ้ะ แมน
ประมาณจักกิโลจากสุรินทร์มานี่
ประมาณจากกิโลเนาะจากสุรินทร์แมนไอ้จาก
ผมมาประมาณห้าสิบ ห้าสิบได้ประมาณนั้น
ไม่ถึงชั่วโมงนะ
สุรินทร์มา
อ่า
จากสุรินทร์มาปราสาทก็ยี่สิบแปดบ่
ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าครับ
ประมาณ
รถไม่ถึงชั่วโมงครับ
ประมาณนั้น
อืม
ขับรถไม่ถึงชั่วโมงครับมาได้ครับที่ไร่สกุลไทยบ้านไทยนิยมตำบลบักใดอำเภอ
สกุลไทยจ้ะ
พนมดง
พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะพี่ป้อมครับพี่ยังนะ
จ้ะ
ชีวิตครับ
วิทย์ค่ะ
อ่าพี่วิทย์พี่วิทย์บ่เห็นตอนนี้เห็นแต่พี่ป้อมครับพี่วิทย์แล้วหนาสียุงอีกหมองนึงนะครับกับประมาณนี้เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพุ่นละฮอดวันที่เก้าแต่หลังจากวันที่เก้ากลับมาได้อยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะหลังจากนั้นก็มาได้ค่ะ
เปิดตั้งแต่เวลาใดครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงค่ะ
สี่โมงเนาะฮอดเวลา
จ้ะ สิบสี่นาฬิเออสิบหกนาฬิกา
ประมาณสี่โมงแลงเนาะสี่โมงเช้าฮอดสี่โมงแลงเอาง่ายๆเนาะถึงวันที่เก้าแต่หลังจากวันที่เก้าก็ลองมาเบิ่งมันอาจสิน้อยนะ
แม่นจ้ะ มา
อ่าแต่ช่วงนี้มันสิหลาย
แม่น มันมันบ่แม่นว่าน้อยดอกมันก็จะมีเรื่อยๆแต่มันจะบ่มีช็อกโกแลตนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อืมช็อกโกแลตเขาจะไปออกบูธว่าแต่นี่เขาจะมาอยู่ให้แม่แค่หนึ่งถึงเก้า
อืมครับ อ้าวที่นี่ที่นี่ถ้ามีคนสนใจถ้าเป็นแบบอย่างเช่นผมขายทุเรียนผมสิมารับจากพี่ป้อมได้บ่
อืม ได้ค่ะ
เอาแบบจากกิโลขึ้นหรือจังได
อ๋ออันนี้มีใส่หนึ่งกิโลเอ้ยหนึ่งร้อยกิโลกัน
ร้อยกิโลขึ้น
ค่ะจากราคา
แล้วก็แล้วแต่สิคุยกันเนาะครับเนาะ
แมน
อืม
ราคาขึ้นอยู่กับกิโลที่เราจะเอาไป
ขึ้นอยู่กับจำนวนแล้วขึ้นอยู่กับว่าหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
แมน แมนจ้ะ
อ่าแล้วแต่เฮาแต่นาสวนนี่ก็โลละร้อยแปดสิบ
แมนค่ะ
ประมาณนี้อยากให้มาสวนดีกว่าเนาะเพราะว่าสิได้เห็นบรรยากาศนั่นนู่นนี่นำนะครับถ้ามันมีหน่วยใดด้วยสุกอะไปแกะกินได้เลยถ้าเจ้าแกะได้แต่ผมน่ะแกะบ่ได้
แมนได้บรรยากาศจ้ะ แมน
<laughs> โอเคขอบคุณพี่ปอมหลายๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันขอบคุณครับผมมาได้ครับอยู่ที่บ้านไทยนิยมตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทุเรียน
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าไงนะทุเรียนภูเขาไฟของแท้เนาะ
ไม่เขาเรียกว่าทุเรียนเมืองช้างค่ะทางนี้ทุเรียนเมืองช้าง
ทุเรียนเมืองช้างเนาะ อ่าเอาหลักๆเลยมันเราจะไม่ต้องไปแบบก๊อปปี้ของใครเนาะ
ใช่ค่ะทุเรียนเมืองช้างสโลแกนของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ทุเรียน โอเคทุเรียนเมืองช้างครับผมขอบคุณพี่ป้อมอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับขอถ่ายรูปเนี่ย
ค่ะ จ้า
คอปเตอร์มันมีมุมมันโอเคไหม